สวัสดีค่ะ พามาดูลูกเป็ดฝูง 20,000เนาะ เคยเห็นกันหรือเปล่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของ เป็ด 20,000ตัวนะคะ มีสองฝั่งถนนเลย ฝั่งนี้ด้วย เนี่ยเต็มสระเลยนะคะ มาเที่ยวดูเป็ดเขาเนาะ โอ้โหเขาเลี้ยงได้ไงวะ 20,000เนี่ยดูในสระอีกเพียบเลยนะคะ 20,000ค่ะ 20,000ค่ะ ลูกเป็ดนะคะ เดี๋ยวจะมาขอแบ่งสัก10,000ตัวนะ เดี๋ยวให้โตเป็นสาวก่อนเนาะ โอ้โห เยอะเหลือเกินเลยเนาะ ว้าวว้าวเลยค่ะ อ้าวข้ามถนนแล้ว น่า มาแล้วมาแล้ว โอ้ มาแล้วค่ะ เดินขึ้นมากันแล้วเนาะ นี่อยู่ข้างล่างขนาดไหนดู มันต้องเลี้ยงแบบนี้นะคะ ฝูงละ 20,000ไปเลย ร้านแตกค่ะ ร้านแตก เห็นไหมล่ะ มันเดินขึ้นมาเนาะ มันคงจะ โอ้โห ทางมันลาดชันนะคะ อะไรมันจะทนจะอึดเกินเป็ดนะไม่มีแล้วล่ะค่ะสัตว์นะ ดูดิคะ ลาดชันขนาดนี้ยังขึ้นมาได้เลยนะคะ ผ่านหน้ารถพี่เม้งไปเลยนู่นน่ะ ลงสระไปเลยค่ะ เอาเป็นยังไงล่ะคะนั่นน่ะ เอ๊ะ น่ารักไหมล่ะ พามาดูเป็ดเนาะ เดี๋ยวโตเป็นสาวแบ่งให้สัก10,000เนาะ เห็นไหมคะ เป็ดเยอะแยะเลย ฝูงนี้ 20,000ตัวนะคะ เขาเลี้ยงกันแบบนี้นะ ทุ่งโน่นทุ่งนาโน่นที่เขาเลี้ยงนะคะ เป็นแบบโน่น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  กว่าจะโตก็ประมาณ5 เดือนนะ เห็นไหม ไปกี่ทุ่งก็ไม่รู้นะ กว่าจะโต5 เดือนเนี่ยค่ะ เห็นแล้วก็อดคว้ากล้องถ่ายให้ดูไม่ได้เนาะ เผื่อใครอยากจะเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ เขาเลี้ยงฝูงใหญ่ๆ ฝูง 20,000มันต้องเป็นแบบนี้ คนงานมีอยู่4 คนนะคะ เลี้ยงเป็ด 20,000ตัวสีขาวเนี่ยเขาเอามานำฝูงนะคะ เขาจะมีพวกเป็ดทุ่งเขาจะมีเป็ดสีขาวไว้ เอาไว้นำฝูงเขา ไป ลงสระไป เดี๋ยวก็ขึ้นแถบโน้นนะคะ เข้าล้าวล้าวอยู่ฝั่งโน้นเนาะ กินน้ำก่อน เดินทางมาไกลเนาะ กินน้ำแล้วก็เข้าล้าวนะคะ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมล่ะคะ ยังกระหนอนเลยนะคะ เป็ดเนี่ย โอ้โอ้วิ่งกลับมาอีกแล้ววิ่งกลับมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ เห็นไหมเห็นไหม วิ่งวนไปแล้วก็วนมาเหมือนเด็กๆนะคะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเนาะ ขึ้นโน่นนะขึ้นฝั่งโน้นแล้วอะ เต็มเลยนะคะนั่นน่ะในสระนั่นนะคะ เป็ดฝูงนี้ 20,000เนาะ งั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่เม้งจะต้องขอเวลาอัดวิดีโอนะคะไลฟ์สดแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเป็ดขึ้นหมดแล้วไม่รู้จะไปอัดกับใครแล้วค่ะ